กราบสวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้เรามาใจเข้านะครับเนาะ ครับ ใจเข้าก็มันใกล้แล้วกะ มันไหวแล้วกะนะครับเนาะ ครับ มันไหวเกือบหมดแล้วครับ เข้าออก พร้อมแล้วเนาะ ไหวเกือบหมดแล้วครับ วันนี้เอามาพอนี่ไหวเกือบหมดแล้วครับ เริ่มเหลืองครับใบเริ่มเหลืองแล้วเนาะ เข้าก็ไหวแล้วครับ เข้าก็เริ่มเหลืองละ ครับ เริ่มเหลือง สักวันที่สิบปลายสิบปลายวันที่สิบอ๋อแปดเก้าสิบเนี่ยครับ แปดเก้าสิบนี่น่าจะได้เกี่ยวละ พอเข้าก็เริ่มไหวนะครับเนาะถ้าเจ้ามันใจห่อนี้ได้เกี่ยวแล้วครับ แปดเก้าสิบนี่ละ ครับ ครับ มันย่อยขนาดเหมาะนะครับเนาะ เข้าสัมปะตองครับ เสียดายเจื้อเจื้อนี่ปีหน้านี้มันใจบ่ได้แล้วครับเราเก็บไว้บ่ได้แล้วเนาะ ครับ เม็ดมันไข่น้อยไปละครับ ปีหน้านี่เขาใจเป็นเจื้อบ่ได้ละ ครับ นี่นี่คนเหนือเขาห้องว่าใบมันไข่แล้วครับ ใบมันไข่ คือมันมันเริ่มจะแก่แล้วครับ ห้องเข้าใบไข่ละใบไข่ละเนี่ยครับผม คือใบมันเริ่มเหลืองนะครับเนาะ ถ้ามาทางเหนือนี่ครับเปิดห้องว่ามา นี่ถ้าว่าห้องใบ ใบ ใบไข่ใบไข่เข้าเริ่มใบไข่ก็ได้นะครับมันก็เริ่มเหลือง ครับเริ่มเหลืองเข้าเริ่ม เริ่มพร้อมครับพร้อม เดี๋ยวนี้เขาละน้ำได้แล้วครับ ละน้ำได้สบายอยู่ เนี่ยครับ เข้าบนใบไข่ชุดปิดเนาะครับใบเหลืองนะครับเริ่มใบเหลืองละ วันที่แปดเก้าสิบเนี่ยครับ เจ้ามันใจห้อนนะแปดเก้าสิบนี่ได้เกี่ยวแล้วครับ จะเขียวน้อยจะเขียวบนัก มกกำฮือนอฮือนอเนี่ยครับผม ฮือนอฮือนอเนี่ย อืมจะเอาดีเบาดีให้กันเนาะครับเนาะ เอาดีเอาดีให้ พอมันก็ เท่าแหมกี่วัน วันที่แหมสิบสิบห้าวันเนาะถ้าแปดถ้านับตั้งแปดก็สิบสามวัน นะครับเนาะนับวันที่แปดนะเขาย่างวันที่ที่แปดนะสิบสามวัน สามวันนี้ก็ขนาดนับเหมือนกันครับวันนั้นผมมาถ่ายแป๊บเดียวเนาะ ยังบักยังบักเหลืองใบยังบักไข่ตัวอีนะครับเนาะ วันนี้เขามาพอแหมวันนึงโอ้เริ่มไข่แล้วใบเริ่มนี่แล้วเข้าเริ่มพร้อมแล้วครับ ว่ายพร้อมหมดละ ครับ รอจะให้มัน เหลืองจึงปั่นจ้าครับเนาะ ครับเหลืองหนักแล้วครับ เข้านะครับวันก่อนนั้นเปิ่นเกี่ยวกันเนาะ มันใจในพื้นที่เขาครับเขาก็เลยถ่าย ถ่ายใบขายเข้ามาบ่ได้ครับ เปิดว่าเจ็ดบาทกึ่งนี่นะครับเนาะ เปิดว่าเจ็ดบาทกึ่ง เปิดเกี่ยวกันครับ เจ็ดบาทกึ่ง กับหูเนาะมันจะขึ้นหรือจะลงนะครับมันเปิดเกี่ยวสองวันก่อนที่แล้วแล้วครับ เลยถามเปิดที่เปิดตัวรถเกี่ยวนะเนาะ ถามเปิดครับเปิดว่าเจ็ดบาทกึ่งนี่นะ เขาก็บอกหูมันตัวหือแต่เพราะเขาบ่หันบินเนาะครับเนาะ ถ้าเขาบ่หันบินนี่เขาจะได้ยืนยันได้ว่าเออ มันเจ็ดบาทกึ่งเต้นะครับเนาะเขาจะได้ถ่ายบินให้อันนี้มัน ในหมู่บ้านเนี่ยมันยังมีนะครับมีไข่เกียวด้วยเนี่ยเจ้านี้เจ้าแรกครับที่จะได้เกียว ก่อนเปิ่นนะครับ ถ้าเกียวนี่เขาจะถ่ายอันนั้นคือพอครับบบินเข้ามันขายได้แต่ฮือเนาะ แต่ถามคร่าวๆพวกที่ตัวรถอะครับตัวรถเกียวอะเอารถเกียวมาเกียวเนี่ยครับ เปิดว่าอยู่ที่บาทเกิงเออเจ็ดบาทเกิงครับเจ็ดบาทเกิง เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ครับเนาะมันจะขึ้นจะลงนี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเนาะ ครับ พอมันผ่านหลายวันแล้วเนาะอาจจะขึ้นก็ได้อาจจะลงก็ได้นะครับเนาะ แต่เปิดตั้งไว้ที่เจ็ดบาทเกิงครับเปิดขายมาละอีเด้อบ่ได้ว่าตั้งอะเปิดขายมาละ เจ็ดบาทเกิงครับเนาะ ครับวันนี้ผมก็ มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามให้กำลังใจครับขอบคุณครับ